สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษกขอนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประเภทครูผู้สอน ด้านการจัดการเรียนรู้แบบ On-site ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ดิฉันนางณัฐธิดาระลึกค่ะ
ครับนายชัชวาล มังคละ
และดิฉันนางสาวจุลลักษณ์คำแสงค่ะ
จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาพบว่า นักเรียนขาดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ เนื้อหารายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียากแก่การเข้าใจ ครูจัดการเรียนรู้ที่ไม่หลากหลาย ขาดการกระตุ้นความสนใจของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่ำ
วัตถุประสงค์และเป้าหมายการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้เรื่อง ปฏิกิริยาเคมีและวัสดุในชีวิตประจำวัน รายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน หก ตามรูปแบบ ห้า อี สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษกในรูปแบบ On-site ภายใต้มาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขั้นตอนและกระบวนการดำเนินงาน เราใช้กระบวนการ Deming Cycle หรือ พี ดี ซี เอ กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการศึกษา เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษกในการจัดการเรียนรู้แบบ On-site คือห้องเรียนปกติ
ค่ะกิจกรรมที่สองนี้คะคุณครูก็จะใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่เราใช้ในการล้างแผลนั่นเองนะคะ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ ห้า อี มี ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ Engagement ผู้เรียนเกิดความสนใจหรือเกิดข้อสงสัย สอง ขั้นสำรวจและค้นหา Exploration ผู้เรียนตั้งสมมติฐาน ลงมือปฏิบัติ รวบรวมข้อมูล สาม ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป Explanation ผู้เรียนนำข้อมูลมาวิเคราะห์ แปลผล สรุป และอธิบายร่วมกัน สี่ ขั้นขยายความรู้ Elaboration ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้เชื่อมโยงความรู้เดิม และศึกษาความรู้เพิ่มเติม ห้า ขั้นประเมิน Evaluation ประเมินการเรียนรู้ด้วยกระบวนการต่างๆ ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับมีดังนี้ ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องปฏิกิริยาเคมีและวัสดุในชีวิตประจำวัน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างเรียน อี หนึ่ง ต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน อี สอง แปดสิบสี่จุดห้าเก้า ต่อ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก สูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ที่ เจ็ดสิบห้า ต่อ เจ็ดสิบห้า ผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้เรื่องปฏิกิริยาเคมีและวัสดุในชีวิตประจำวัน สี่จุดเจ็ดสี่ มากที่สุด ผลสัมฤทธิ์ของงาน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน หก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าทุกระดับร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียน มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดี ร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียน มีผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนอยู่ในระดับดี ตามเกณฑ์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นักเรียนมีทักษะกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เรื่องปฏิกิริยาเคมีและวัสดุในชีวิตประจำวัน นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม
ประโยชน์ที่ได้รับนักเรียนได้นำเสนอการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไฟโชว์
ค่ะก็รู้สึกสนุกและรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ครับก็โดยเฉพาะตอนที่เราทดลองก็คือธูปดับแล้วเราสามารถจุดใหม่โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟแช็กได้ครับ
จากการจัดการเรียนรู้พบว่าครูจำเป็นต้องมีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ โดยเฉพาะสื่อวัสดุอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ที่เป็นกิจกรรมการทดลอง
การเผยแพร่ผลงานโดยการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน